Imperial Dramon เจ็ด รูปแบบมีตัวอะไรบ้างไปฟังคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิมอนนะครับผมได้รับ รีเควส มานะครับตอนที่ทำคลิปโอเมกามอนทุกรูปแบบอ่าบอกว่าอยากให้ทำคลิป Imperial Dramon แบบเดียวกันบ้างนะครับในความหมายก็คงเป็นว่าน้องอ่ะเขาอยากรู้จัก Imperial Dramon ใช่ไหมว่า Imperial Dramon เนี่ยถ้าเกิดว่ามองเป็นแบบทุกรูปแบบเนี่ยมันมีรูปแบบไหนบ้างนะครับซึ่งผมก็คิดในใจว่าจะทำคลิปได้ปะวะเพราะว่าเท่าที่เรารู้ก็มีเป็น Dragon Mode ใช่ไหม Fighter Mode แล้วก็ Paladin Mode มีแค่สามอันนะครับแล้วก็พวกแบบคลิปร่างสุดยอดของ Veemon ผมก็เคยทำไปแล้วแล้วก็ตอนทำคลิป Royal Knight เนี่ยผมก็เคยทำไปแล้วเหมือนกันนะครับก็คือแบบหมดแล้วอ่ะเออ Dragon Mode Fighter Mode แล้วก็ Paladin Mode ใช่ไหมเออมันจะมีอะไรให้ทำวะผมก็เลยลองไปหาข้อมูลมานะครับปรากฏว่ารวบรวม story ของ Imperial Dramon มาได้ถึงเจ็ดตัวด้วยกันนะครับเออก็คือไอตัว Dragon Mode กับตัว Fighter Mode อ่ะมันไม่ได้มีแค่ตัวสีดำที่เราได้เห็นกันในภาค Zero Two ครับแต่ว่ามันมีในของส่วนอื่นด้วยนะครับที่เราสามารถเอามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ประเด็นพูดคุยก็ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับแล้วในส่วนของที่มันเป็นตัวอื่นได้เนี่ยผมจะบอกว่ามันมีเป็นสีดำแล้วก็มีแบบติดเชื้อนะครับที่เป็น story อื่นของ Imperial Dramon เนาะแล้วก็จะมีเป็น Paladin Mode นั่นเองนะครับอ่าโอเคไหมก็คือว่าจะเป็นร่างต้นเลยนะ Dragon Mode แล้วก็ Fighter Mode ร่าง Black Dragon Mode แล้วก็ Fighter Mode ร่างติดเชื้อ Dragon Mode แล้วก็ Fighter Mode นะครับแล้วก็ร่างสุดท้ายคือ Paladin Mode นั่นเองนะครับเจ็ดตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดคุยให้ฟังกันและกันเนาะก็คือน่าจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ Imperial Dramon เนี่ยมากกว่าของสารานุกรมแหละไม่งั้นคลิปมันจะสั้นเกินไปนะครับเดี๋ยวเนื้อเดี๋ยวเรื่องคุยมันจะน้อย <laughs> นั่นเองนะอ่ะมาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับตัวของ Imperial Dramon เลยเนี่ยต้องเข้าใจนะครับว่าเขาเป็นดิจิมอนยุคโบราณนะครับเขาจะมีรูปแบบเป็นดิจิมอนมังกรยุคโบราณแล้วก็ถ้าเป็น Fighter Mode เนี่ยเขาก็จะเป็นมนุษย์มังกรยุคโบราณครับผมซึ่งจะเป็นอย่างนี้ทั้งสามแบบเลยนะไม่ว่าจะเป็นติดเชื้อหรือจะเป็น Black นะครับเออแล้วก็รูปแบบของเขาเนี่ยเป็นมังกรแล้วเนี่ยมันก็เราจะได้เห็นว่ามันมีตัวหนึ่งก็คือเป็นมังกรยืนสี่ขาแล้วก็ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นคล้ายๆมนุษย์มังกรก็คือยืนสองขานะครับการเคลื่อนที่อะไรของไอตัว Fighter Mode เนี่ยก็จะดีกว่านะครับพละกำลังก็จะเยอะกว่าด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการโจมตีหลักของทุกตัวนะครับที่ Imperial Dramon สามารถทำได้ยกเว้น Paladin Mode นะก็คือจะเป็น Positron Laser ครับผมก็คือเป็นการยิงเลเซอร์จากปืนใหญ่อ่าปืนใหญ่เนี่ยถ้าของ Dragon Mode นะครับผมจะอยู่ที่ด้านหลังของมันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นของ Fighter Mode จะอยู่ที่มือขวาอ่าก็คือเป็นคนละจุดกันเนาะซึ่งไอ้สองตัวนี้นะครับถามว่าตัวไหนมาก่อนก็คือจะเป็นตัวของ Imperial Dramon Dragon Mode มาก่อนนะครับเพราะว่าอ่าตัวของ Imperial Dramon เนี่ยถ้าเรามองไปจากยุคแบบโบราณแล้วจริงๆนะครับที่เป็น Dragon Mode เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นร่างสุดยอดใช่ไหมครับตัวของ Imperial Dramon ทุกตัวเป็นร่างสุดยอดหมดแล้วก็ถ้าเราดูจากการกำเนิดของมันแล้วมันก็เป็นดิจิมอนที่กำเนิดมาจากสายพันธุ์ของ Veemon รวมกับ Wormmon นั่นเองนะครับผม ประเภทที่เป็นฟรีเนี่ยมันก็คือมาจากวอร์มอนกับวีมอนที่มีการรวมร่างกันสองสายพลังนี้นะครับสายพลังของมังกรกับสายพลังของแมลงรวมร่างกันกลายเป็น Imperial Dramon นะครับซึ่งที่มาที่ไปก็ง่ายมากเลยครับผมวีมอนพัฒนาร่างเป็น X วีมอน แล้ววอร์มอนพัฒนาร่างเป็นสติงมอนใช่ไหมพอไอ้สองตัวนี้พัฒนาร่างเสร็จปุ๊บมันสามารถโจเกรสแปลงร่างได้นะครับเป็นร่างสมบูรณ์ซึ่งการแปลงร่างเป็นร่างสมบูรณ์ของ X วีมอน กับสติงมอนเนี่ยสามารถพัฒนาได้สองสายนะครับก็คือจะเป็น Dino Beemon แล้วก็จะเป็นไพดามอนนั่นเองอ่าในของภาค Zero Two เราจะได้เห็นเป็นไพดามอนนะครับซึ่งไพดามอนก็เป็นดิจิมอนมนุษย์มังกรเหมือนกันนะครับส่วนของดีโนบีมอนผมทำคลิปของสายพันธุ์คุวากามอนไปแล้วนะครับก็คืออันนั้นอ่ะเป็นอ่าตัวของไอ้ดีโนบีมอนมันสามารถพัฒนาร่างเป็นร่างสุดยอดของสายพันธุ์คุวากามอนได้ก็คือแกรนคุวากามอนนั่นเองนะแต่ว่าอันนั้นก็ไปดูคลิปของคุวากามอนได้เนาะวันนี้เราจะพูดถึงไพดามอนครับผมไพดามอนเราจะได้เห็นในของภาค Zero Two นั่นแหละนะครับว่าเขาเนี่ยได้รับพลังมังกรจากจินลงมอนมาที่จริงไม่ไม่ใช่พลังมังกรหรอกแต่ว่าฉากแปลงร่างมันมีมังกรมาแบบเหมือนรวมร่างกับไพดามอนแล้วก็อัพพลังให้กลายเป็น Imperial Dramon นะครับซึ่งเราจะได้เห็นว่าพอเป็นไพดามอนนะครับรูปร่างของเขาก็คือจะเป็นมีร่างเป็นมังกรสีฟ้าใช่ไหมอ้างอิงจากตัวของวีมอนนะครับแล้วก็ถ้าดูจากเกราะแล้วเกราะก็คืออ้างอิงจากตัวของสติงมอนซึ่งยังมีความเขียวความดำอยู่เออแต่ว่าพอกลายร่างเป็น Imperial Dramon ปุ๊บเราจะได้เห็นว่าร่างมังกรสีฟ้าของเขาก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ร่างที่เป็นอ่าไอเกราะสีเขียวๆเนี่ยไม่มีแล้วนะครับกลายเป็นเกราะสีดำหมดเลยซึ่งเกราะนี้ก็จะเป็นการเสริมพลังป้องกันให้กับตัวของ Imperial Dramon เนาะเพราะว่าร่างเนื้อที่เป็นมังกรเนี่ยถ้าโดนโจมตีก็จะบาดเจ็บได้มากกว่าเออแต่ว่าเกราะที่มีอยู่ของ Imperial Dramon มันก็จะเสริมพลังป้องกันให้นะครับแล้วถามว่าตัวของ Imperial Dramon เขามีความหนักไหมในการใช้ไอตัวเกราะสีดำของเขาอันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าไม่มีครับผม Imperial Dramon สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วนะครับเราจะดูได้จากภาค Zero Two ตรงที่ว่าเขาสามารถบินไปทั่วโลกได้ภายในระยะเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยเออก็มีความเร็วแบบนั้นอ่ะเออผมว่าก็น่าจะเป็นดิจิมอนที่เคลื่อนที่ได้รวดเร็วมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของการพัฒนาร่างเป็น Fighter Mode เราก็จะได้เห็นในภาค Zero Two เหมือนกันนะครับก็คือว่าเขาโดนสเกลซาตามอนเล่นงานนะครับตัว Dragon Mode เนี่ยโดนสเกลซาตามอนเล่นงานก่อนนะครับแล้วก็ข้อมูลของ Imperial Dramon เนี่ยถูกทำลายไปนะแล้วก็พวกดิจิมอนของเด็กรุ่นหนึ่งครับเขามีการมอบพลังให้กับ Imperial Dramon Dragon Mode ตัวนี้ทำให้ Dragon Mode ตัวนี้สามารถพัฒนาร่างเป็น Fighter Mode ได้นะครับซึ่งเราดูก็รู้ว่ามันเก่งกว่าเห็นเห็นเลยนะครับแล้วทีนี้พอกลายร่างเป็น Fighter Mode ได้ปุ๊บสเกลซาตามอนก็ไม่ใช่คู่มือของ Imperial Dramon อีกต่อไปนะครับก็ Imperial Dramon Fighter Mode สามารถจัดการกับสเกลซาตามอนได้แล้วเราก็จะได้เห็นว่า Imperial Dramon ตัวนี้มีบทบาทนับแต่นั้นมานะครับแม้ว่าตอนมันจะเหลือไม่เยอะนะ <laughs> ในช่วงนั้นนะครับก็คือไปต่อสู้กับเดมอนนะครับแต่ว่าก็ยังไม่สามารถเอาชนะเดมอนได้นะในเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็ถ้าเป็นในของที่เป็นสู้กับ Last Boss ก็คือสู้กับเบเรียแวมเดมอนก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้เหมือนกันเออก็ อ่าผมเข้าใจว่าเป็นการตีความในเชิงของอนิเมะครับผมอนิเมะก็ต้องทำบทให้มันดูเนิร์ฟนิดนึงนะไม่ให้เก่งเกินไปนะครับก็เราจะได้เห็นว่าบทบาทของเขาก็อยู่ตรงนั้นเลยนะครับก็คือยังไม่สามารถต่อกรกับเจ็ดจอมมารได้อย่างเด็ดขาดนะครับแล้วก็ไปสู้กับ Barial Vamdemon อย่างเงี้ยก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้เออก็บทในของอนิเมะก็จะเป็นแบบนั้นนั่นเองเนาะแล้วก็อ่าเมื่อกี้พูดถึงโปซิตอนเลเซอร์ไปแล้วนะครับแล้วก็จะพูดถึงท่าไม้ตายของไอ้สองตัวนี้บ้างนะครับท่าไม้ตายของไอ้สองตัวนี้ก็คือจะเป็น Giga Death กับ Mega Death ครับผม Mega Death เนี่ยเป็นท่าไม้ตายของ Dragon Mode ครับผมซึ่งก็จะใช้ปืนใหญ่นะครับผมในการยิงพลังที่สามารถทำให้ทุกอย่างกลับสู่ความว่างเปล่าได้นะครับแล้วทีนี้พอกลายร่างเป็น Fighter Mode ปุ๊บเนี่ยมันจะสามารถใช้ท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Giga Death ครับผมซึ่ง Mega เป็น Giga ปุ๊บก็หมายความว่ามีความรุนแรงมากขึ้น สิบ เท่านั่นเองนะครับผมเราก็จะได้เห็นท่าไม้ตายนี้ของ Imperial Dramon Fighter Mode ตอนที่มันยิงทำลาย Barial Vamdemon นั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้ Barial Vamdemon ที่โดนท่านี้เข้าไปเนาะก็เหมือนกับว่าเป็นแค่เหมือนร่างวิญญาณที่สลายไปจากการที่พวกเด็กๆเนี่ยได้มีการบอกเล่าถึงความฝันนู่นนี่นั่นกันไปอะไรเงี้ยเออพอกลายเป็นเหมือนกับร่างวิญญาณร่างเงาลอยขึ้นไปเสร็จก็โดน Giga Death ยิงทำลายเออผมรู้สึกว่าการใช้ Giga Death ทำไมไม่ยิงตั้งแต่ตอนที่เป็นแบบร่างธรรมดาของ Barial Vamdemon ไปเลยวะนะครับผมเออการตายอย่างนั้นของ Barial Vamdemon ผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะซึ่งนี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่เราได้เห็นในภาค Zero Two ไปนะครับก็มันค่อนข้างจะเป็นเนื้อเรื่องของอ่าดิจิมอนคู่หูของเด็กๆเลยนะครับมันต่างจากดิจิมอนที่เป็นร่างของไอ้ยุคโบราณมานะครับยุคโบราณเนี่ยในส่วนของตัวเนี้ยเขาจะบอกว่า Imperial Dramon นะครับ Dragon Mode เนี่ยมันเป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างจะควบคุมได้ยากนะครับมันเป็นมังกรที่มีความดุร้ายมีความแข็งแกร่งดูได้จากแววตาของ Imperial Dramon เราจะได้เห็นว่า Dragon Mode นะครับมันค่อนข้างที่จะแบบดูมีความดุร้ายนะครับแต่ว่าพอกลายร่างเป็น Fighter Mode ปุ๊บมันจะมีแววตาคล้ายๆเหมือนแบบแววตาใสๆนะครับเหมือนกับวีมอนอะไรเงี้ยเออแต่ว่า Dragon Mode ไม่มีครับผมพอเป็น Fighter Mode ก็จะได้เห็นว่าสติสัมปชัญญะในการควบคุมนู่นนี่นั่นเนี่ยจะค่อนข้างดีกว่านะครับเอออันนี้พูดถึงในร่างต้นนะครับร่างที่เป็นประเภทฟรีเนาะแต่ว่ามันก็มีแบบรูปแบบที่เป็นแยกไปนะครับของ Imperial Dramon ก็คืออ่าตัวที่สามของคลิปนี้กับตัวที่สี่ของคลิปนี้ก็คือ Black Imperial Dramon นั่นเองนะครับผม Black Imperial Dramon นะครับผมแปลตรงๆเลยว่า Imperial Dramon สีดำครับผมตัว Original เมื่อกี้นะครับผมเป็นประเภทฟรีนะครับแต่ว่าตัว Black นี้นะครับจะเป็นประเภทไวรัสอย่างเป็นทางการนะครับบ่งบอกได้ชัดเจนนะครับจากข้อมูลที่ผมได้มาเนาะก็คือว่าตัว Black Imperial Dramon นะครับผมมันเป็นดิจิมอนที่มีความดุร้ายสัญชาตญาณการต่อสู้ของมันเนี่ยมีการเดือดถึงขั้นสุดนะครับผมมันก็จะกลายเป็นประเภทไวรัสแล้วก็สีจะกลายเป็นสีดำนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทุกอย่างยังเหมือนเดิมพละกำลังอะไรพวกนี้จะยังเหมือนเดิมแต่ว่าสัญชาตญาณการทำลายล้างมันจะเยอะนะครับตัวของ Imperial Dramon ตัวนี้นะครับว่ากันว่ามันจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับจะไม่มีในตัวของ Original นะครับตัวของ Original เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับมันมีพลังเยอะมันยากต่อการควบคุมแต่มันก็ไม่ใช่ทำลายไปทั่วนะครับแต่ว่าถ้าเป็น Black Imperial Dramon เนี่ยอันเนี้ยทำลายไปทั่วเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว Dragon Mode นะครับมันก็มีเป็น Fighter Mode ได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นสีดำเหมือนกันแล้วก็จะเป็นประเภทไวรัสเหมือนกันเนาะตัว Imperial Dramon นะครับผมสีดำตัวนี้นะมันปรากฏตัวขึ้นที่ผมเห็นครั้งแรกเลยก็คือตา เป็นในเกมของ Digimon World ทรี นะครับผมอันนั้นก็เป็นศัตรูตัวหนึ่งที่เราต้องไปเผชิญแล้วก็เออ Imperial Dramon สีดำก็มีว่ะนะครับผมแต่ว่าในของภาคอนิเมะเราไม่ได้เห็นอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ของ Digimon World นะครับผมก็ไม่ได้เห็นร่าง Fighter Mode ในของที่เป็นสีดำด้วยเออก็เลยแบบเออแต่หาข้อมูลมาแล้วปรากฏว่าข้อมูลเขาบอกว่าเนี่ยตัวของ Dragon Mode มันก็ต้องพัฒนาเป็น Fighter Mode สีดำได้ด้วยเหมือนกันเออก็เป็นข้อมูลแบบนี้ไปนะครับถ้าไม่ตายก็เหมือนเดิมครับผม Positron Laser แล้วก็ Giga Death กับ Mega Death แต่ว่าคุณสมบัติจะกลายเป็นไวรัสนั่นเองพอเป็นประเภทไวรัสปุ๊บนะครับมันก็มีคุณสมบัติที่เสียเปรียบวัคซีนแล้วก็ได้เปรียบ Data ไปเนาะแต่ว่าเอออันนี้ก็คงไม่เป็นอุปสรรคอะไรเพราะว่ามันเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดอยู่แล้วนะครับถ้าไม่เจอร่างสุดยอดเหมือนกันก็ไม่ต้องกลัวครับผมสามารถเล่นงานดิจิมอนทั่วไปได้ตามสบายเลยนะต่อไปนะครับผมเซตที่สามของคลิปนี้นะครับผมก็คือจะเป็น Imperial Dramon ติดเชื้อครับซึ่งไอตัวติดเชื้อนี้นะครับผมต่างกับของไอสีดำเมื่อกี้นะเออไอตัวสีดำเมื่อกี้คือสีดำถูกปะแล้วก็มีข้อมูลในสารานุกรมอย่างชัดเจนนะครับว่าเป็นประเภทไวรัสแต่ว่าไอตัวติดเชื้อนี้เราเห็นตอนที่ได้ดูดิจิมอนภาคไตรนะครับผมภาคไตรครับเราจะได้เห็นตัวละครตัวหนึ่งก็คือดิจิมอนไคเซอร์ซึ่งเป็นดาร์กเกนไนปลอมตัวมาครับเราจะบอกได้เลยว่าภาคนี้ปริศนายังเหลืออยู่เยอะมากนะครับปริศนาในเชิงของเนื้อเรื่องโดยรวมนะครับไม่มีการเปิดเผยอะไรเยอะแล้วก็ตอนจบแล้วเนี่ยก็ยังทิ้งปริศนาอะไรพวกนี้ไว้ให้เราแบบขบคิดอยู่เหมือนกันทีนี้ในส่วนของ Imperial Dramon มันมาได้ยังไงนะครับมันมาตอนที่ว่าทุกคนได้เห็นดิจิมอนไคเซอร์แล้วแล้วก็เอ๊ะใช่อิจิโจจิเคนหรือเปล่านะเราจะไม่ได้เห็นเด็กภาคที่เป็นของไดซุเกะของมิยาโกะของอิโอริเลยแต่ว่าเราจะได้เห็นของภาคแรกนะครับก็คือจะเป็นพวกไทจินั่นแหละนะครับตอนนั้นเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่งานโรงเรียนเนาะแล้วก็ตอนนั้นโจทะเลาะกับโกมามอนอยู่แล้วปัญหาเกิดแบบรุมเร้ามากกับเด็กๆที่ถูกเลือกตอนนั้นนะครับแล้วพอเหตุการณ์มันดึงเข้าไปในมิติอันนึงครับซึ่งเป็นมิติของดิจิมอนไคเซอร์คนนั้นแหละเออแต่ว่าเรายังไม่รู้ไงว่าเป็นดาร์กเกนไนนะครับซึ่งในมิตินั้นนะครับผม Imperial Dramon กับพาวมอนแล้วก็โกมามอนเนี่ยมีการต่อสู้กันอ่าแล้วก็มีพ่วงตัวหนึ่งนะครับผมเลโอมอนก็มานะครับผม <laughs> เลโอมอนก็มาในฉากนี้นะครับแต่เลโอมอนไม่ได้ตายในฉากนี้ครับผมไม่ต้องกังวลไปตายฉากหน้านะเอออ่ะโอเคเรื่องเลโอมอนเอาไว้ก่อนนะครับก็คือกลับมาที่ตัว Imperial Dramon ติดเชื้อตัวนี้นะครับเราบอกไม่ได้นะครับว่าไอตัวนี้มันเป็นตัวเดียวกับดิจิมอนคู่หูของไดซุเกะกับของเคนหรือเปล่าเนาะเพราะว่าอ่าอย่างที่บอกนะครับผมดูเนื้อเรื่องแล้วแล้วก็พยายามหาข้อมูลแล้วเขาบอกว่า Imperial Dramon ตัวเนี้ยมันเหมือนกับเป็นการชักนำของไอ้ดาร์กเกนไนนะครับแล้วก็เอามาให้พวกเด็กๆเนี่ยต่อสู้พอมีการชักนำแบบนี้ขึ้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่รู้อย่างที่บอกไงไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันมาจากไหนแต่ว่ามันก็เป็นดิจิมอนที่เก่งตัวหนึ่งนะครับให้ทุกคนเข้าใจว่ามันเหมือนกับ Imperial Dramon ทุกประการแหละแต่ว่ามันมีอาการติดเชื้อนะครับอาการติดเชื้อเนี่ยมันจะส่งผลให้ดิจิมอนตัวนั้นมีความคลุ้มคลั่งแต่ผมก็หาข้อมูลแล้วว่าไอ้ Imperial Dramon ตัวนี้มันเป็นประเภทอะไรเออผมก็สนใจไงว่าเอ้ยมึงเป็นประเภทฟรีอยู่พอมึงติดเชื้อปุ๊บมึงกลายเป็นไวรัสเหมือนตอนแบล็คหรือเปล่าเออปรากฏว่าไม่มีข้อมูลเปิดเผยชัดเจนนะครับถ้าเกิดว่าใครรู้ตรงนี้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผมเออ <laughs> อยากจะรู้ข้อมูลเหมือนกันนะครับก็คือว่าพอติดเชื้อแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นว่ามันมีเป็นลักษณะของแบบออร่าสีม่วงๆใช่ไหมก็คือเหมือนกับเป็นการเป็นการบ่งบอกว่ามันติดเชื้อนั่นแหละนะครับแล้วก็มันก็อาละวาดบ้าคลั่งอยู่ในมิตินี้เลยพอมันอาละวาดบ้าคลั่งอยู่ในมิตินี้ปุ๊บเนี่ยพาวมอนกับโกมามอนก็ต้องต่อสู้นะครับทุกคนฟังไม่ผิดครับผมไอ้สองตัวนี้ต่อสู้กับ Imperial Dramon ทุกคนคิดว่าจะรอดไหมครับ เออก็คือว่าไม่รอดครับผมก็คือต่อสู้ไปก็เหมือนจะแพ้แล้วแต่ว่าโจกับมิมี่เนี่ยเขาตระหนักถึงความมืดในจิตใจของตัวเองนะครับผมแล้วก็สามารถก้าวข้ามมันได้ตามคำทำนายที่โคชิโร่บอกนะครับทำให้พาวมอนกับโกมามอนเนี่ยสามารถวิวัฒนาการไปสู่ร่างสุดยอดได้พอทำได้เสร็จปุ๊บก็โอเคเกมเริ่มพลิกแล้วสามารถเข้ามาเล่นงาน Imperial Dramon ได้แต่ว่า Imperial Dramon ตัวนี้เหมือนเดิมครับผมไม่ว่าจะเป็น Dragon Mode แบบไหนก็ตามมันสามารถพัฒนาร่างกายเป็น Fighter Mode ได้ครับพอกลายเป็น Fighter Mode ก็เข้าต่อสู้กับไวท์มอนแล้วก็โรเซมอนบวกกับมีเลโอมอนเข้ามาเสริมทัพด้วยนะครับซึ่งสามรุมหนึ่งครับผมก็สามารถเอาชนะมาได้นั่นเองอ่าพอเอาชนะมาได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บก็กลับเข้ามาสู่โลกแห่งความเป็นจริงครับผมหลุดจากมิติมาเนาะแล้วก็เลโอมอนก็ถูกฆ่า <laughs> เล่าทำไมวะเนี่ยอ่าขยี้จังเลยนะครับผมก็จะเป็นการจบบทบาทของ Imperial Dramon ที่เป็นตัวติดเชื้อให้ด้วยประการฉะนี้นะครับก็คือว่าอย่างที่บอกนะครับตัวตนของ Imperial Dramon ติดเชื้อตัวนี้เป็นปริศนามากๆนะครับแล้วไอ้ ดิจิมอนไคเซอร์ที่โผล่มาเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอิจิโจจิเคนหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นอิจิโจจิเคนจริงๆมันก็สมเหตุสมผลอยู่ว่าไอ้ Imperial Dramon ตัวเนี้ยมันเป็นแบบดิจิมอนของเด็กๆหรือเปล่าเออแต่ว่าความเป็นจริงที่เฉลยตอนท้ายอ่ะค่อนข้างจะมั่นใจว่าไม่ใช่ครับผมแต่ว่าดาร์กเกนไนมันพา Imperial Dramon ตัวเนี้ยมาได้ยังไงนะครับสร้างขึ้นมาได้ยังไงอะไรพวกเนี้ยเราก็ไม่รู้เลยเออแค่รู้ว่ามันก็เก่งนะครับต้องใช้ร่างสุดยอดถึงสองตัวในการรุมเพื่อที่จะเอาชนะนั่นเองนะครับผมต่อไปก็จะเป็นตัวที่เจ็ดของคลิปนี้นะครับผมในสายพันธุ์ของ Imperial Dramon นะครับรูปแบบของ Imperial Dramon นะอย่างที่บอกไปนะครับนับง่ายดีนะ Dragon กับ Fighter คูณสามไปเนาะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นร่างสุดท้ายนะครับที่เรียกว่าแข็งแกร่งมากที่สุดเลยนะครับตัว Dragon Mode เป็นมังกรยุคโบราณตัว Fighter Mode เป็นมนุษย์มังกรยุคโบราณส่วนตัว Imperial Dramon Paladin Mode นะครับจะเป็นรูปแบบอัศวินศักดิ์สิทธิ์ยุคโบราณครับผมอืมซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นดิจิมอนที่มีที่มาที่ไปของพลังดิจิมอนถึงสี่ตัวเลยนะเออเพราะว่าเมื่อกี้ผมบอกไปตอนต้นแล้วว่า Imperial Dramon เดิมทีแล้วเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ที่รวมพลังของวีมอนกับวอร์มอนเข้าด้วยกันใช่ไหมแต่ว่าของ Imperial Dramon Paladin Mode ครับผม Paladin Mode ตัวนี้นะครับมันเกิดจากการที่ได้รับพลังของโอเมกามอนมาพลังของโอเมกามอนโอเมกามอนเกิดจากดิจิมอนที่เป็นอากูมอนกับกาบูมอนรวมร่างกันนะครับแล้วก็กลายเป็นโอเมกามอนแล้วโอเมกามอนก็มีการส่งมอบพลังให้กับ Imperial Dramon Fighter Mode แล้ว Imperial Dramon Fighter Mode ก็กลายเป็น Paladin Mode นะครับ Paladin เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการสื่อว่ามันเป็นอัศวินที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับสีของ Imperial Dramon ก็จะกลายเป็นสีขาวอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็อะไรๆมันก็ดูแบบว่าสง่างามนะครับผมมีสีทองมีดาบติดตัวอะไรอย่างนี้แล้วก็โปรชิตอนเลเซอร์ที่อยู่ที่มือขวาของ Imperial Dramon Fighter Mode ก็จะหายไปนะครับแล้วก็กลายเป็นร่างนี้นั่นเองนะครับท่าไม้ตายของ Imperial Dramon Paladin Mode ก็คือ Omega Blade ครับผมซึ่งก็เป็นดาบที่รวบรวมพลังของตัวเองที่เป็นของ Imperial Dramon นี่แหละครับผมประสานเข้ากับพลังของ Omegamon ใช้ดาบขั้นสุดยอดนี้ในการโจมตีใส่ศัตรูนะครับ โดยที่มีข้อมูลนิดนึงว่าของไอโอเมกามอนนะครับ Grey Sword ของมันเนาะจะมีเขียนว่า all delete ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นของ Imperialdramon Paladin Mode ตัวนี้นะครับ ที่ดาบจะเขียนว่า initialize ครับผม ซึ่ง initialize ตัวนี้ก็จะมีความหมายว่าการกลับสู่จุดเริ่มต้น อ่า ก็คือเหมือนกับฟันแล้วสามารถรีเซ็ตอะไรบางอย่างได้นะครับ ถ้าเป็นโอเมกามอนหรือแบบว่าโอเมกามอน X อะไรพวกนี้ฟันแล้วลบใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นของ Imperialdramon Paladin Mode สามารถฟันให้เป็นการ restart ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวของ Imperialdramon Paladin Mode ตัวนี้นะครับผมเขาเป็นดิจิมอนที่กอบกู้โลกยุคบรรพกาลเอาไว้นะครับ ก็คือว่ามันมีศึกสงครามการต่อสู้ของดิจิมอนแย่งชิงอำนาจกันนะแล้วก็ Imperialdramon Paladin Mode ตัวนี้เขาก็รับรู้ได้ถึงอันตรายนะครับเขาก็เลยเข้าร่วมศึกแล้วก็ต่อสู้เพื่อกอบกู้โลกดิจิตอลมาได้ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะทำหน้าที่นี้ได้คนเดียวนะครับเขาก็เลยก่อตั้งองค์กรที่มีชื่อว่า Royal Knight ขึ้นมานะครับผมซึ่ง Royal Knight เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสมาชิกทั้งหมด สิบสาม ตนนะครับรวมตัวเองเข้าไปด้วยก็เป็น สิบสี่ เออซึ่งไอ้ Imperialdramon Paladin Mode นี้ก็มีการมอบหมายให้กับ Royal Knight ทุกคนนะครับผม Royal Knight ที่จะประกอบไปด้วย Omegamon Dynasmon Lordknightmon Jesmon อะไรพวกนั้นไปนะครับผมผมเคยทำคลิป Royal Knight ไว้แล้วด้วยนะครับผมก็ไปดูกันได้นะแต่ว่าอันนี้ผมเจาะให้ว่า Imperialdramon Paladin Mode นะครับเขาก่อตั้ง Royal Knight ขึ้นมา แล้วก็ฝากฝังให้ทุกคนช่วยดูแลโลกดิจิทัล ปกป้องโลกดิจิทัลเมื่อมีภัยนะครับแล้วก็ถ้าวันไหนที่มันแย่จริงเขาจะปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือพวกพ้องที่เป็น Royal Knight เหมือนกันนะครับแล้วก็ Imperialdramon Paladin Mode ตัวนี้ก็หายไปจากโลก Digital World นะครับโดยทิ้งปริศนาไว้ว่าเขาหมดอายุขัยแล้วตายไป หรือเขาแค่หลับไหลอยู่ในโลก Digital World นะครับเพื่อรอวันที่ถ้าเกิดว่า Royal Knight สู้ไม่ไหว เขาจะปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือ Royal Knight อีกทีหนึ่งในแบบกรณีที่โลกดิจิทัลเกิดวิกฤตนะครับผมแล้วก็แถมให้ว่าในส่วนของอนิเมะนะครับผม Imperialdramon Paladin Mode จะมีบทบาทในการต่อสู้กับอามาเกมอนครับผมซึ่งอามาเกมอนเนี่ยมันปรากฏตัวขึ้นใน movie การล้างแค้นของเดียโบโลมอนตอนนั้นก็คือศัตรูคู่อาฆาตเก่านั่นแหละนะครับที่เคยโดนโอเมกามอนเล่นงานไปอย่างเดียโบโลมอนมันกลับมานะครับแล้วก็มีการอ่าเขาเรียกว่าเป็นศัตรูตัวใหม่เลยก็คือจะเป็นอามาเกมอนซึ่งโอเมกามอนเกือบตายครับผมเออก็คือสู้ไม่ได้แล้วก็มอบพลังให้กับ Imperialdramon นะครับแล้วก็ Imperialdramon กลายเป็น Paladin Mode เพื่อเข้าต่อสู้แล้วก็สามารถเอาชนะมาได้นั่นเองนะครับก็ต้องถือว่าเป็นดิจิมอนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าเออเป็นการรวมร่างที่น่าสนใจนะก็คือถ้าเรามองให้ลึกอย่างที่ผมบอกไปครับมันมาจากพลังของดิจิมอนถึงสี่ตัวด้วยกันนะครับสี่ตัวสี่สายพันธุ์เลยนะเออแล้วก็กลายเป็นไอ้ตัวนี้ผมมองว่าดิจิมอนตัวนี้ก็น่าจะแข็งแกร่งติดอันดับต้นๆของโลกดิจิทัลได้เหมือนกันนะครับโอเคในส่วนของเนื้อหาของ Imperialdramon ที่ผมหามานะครับก็จะประมาณนี้นะก็คือเอาข้อมูลมาแบบเจาะลึกในแต่ละร่างของ Imperialdramon ให้ฟังกันนะครับผมถ้าท่านผู้ชมสามารถเสริมข้อมูลอะไรได้ก็เสริมกันเข้ามาเลยครับผมผมมองว่าดิจิมอนตัวนี้ก็เป็นจุดขายของซีรีส์ดิจิมอนเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเกมไม่ว่าจะเป็นในอนิเมะอะไรเงี้ยเออเราก็จะเห็นว่าบทบาทของมันค่อนข้างจะมีความสำคัญในทุกแง่เลยนะครับผมแล้วก็ เห็นได้จากที่ว่ามีการเปลี่ยนไปเป็นแบบฟอร์มนู้นฟอร์มนี้อะไรเงี้ยเออครับสีดำก็ได้ติดเชื้อก็ดี แล้วก็มีพาลาดินโหมดซึ่งเป็นแบบว่าผู้ก่อตั้งรอยัลไนท์เลย ผมว่าตัวนี้ก็สำคัญต่อซีรีส์ดิจิมอนจริงๆนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบคุณอีกทีหนึ่งนะครับที่ รีเควส เข้ามาแล้วก็ทำให้ผมได้แบบรู้จัก Imperialdramon มากยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอแชร์ให้ฟังประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมดูและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ